อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับผม วันนี้จะมาสอนเรื่องการบริหาร stamina นะครับผมเพราะมีหลายคนไม่รู้ว่าพอฟาร์มโอดินเสร็จเนี่ย จะทำอะไรต่อดีนะคือพอฟาร์มโอดิน Blessing เสร็จเนี่ยนะโอดิน Blessing ที่ได้ต่อวันมันจะมีประมาณ สองพัน โอดิน Blessing นะทุกหนึ่งโอดิน Blessing จะได้หนึ่ง stamina คราวนี้พอทุกคนได้ค่า stamina มาเนี่ยหรือค่า STM เนี่ย ทุกคนไม่รู้ว่าจะต้องใช้ยังไงนะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะต้องใช้ยังไง เพราะว่ามันสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะคุณจะไปตกปลาขุดแร่ เก็บผัก หลอม หรือว่าจะเอาไปทำอาหารเนี่ย เออคนไม่ค่อยรู้นะครับว่าจะใช้ stamina ตรงนี้ยังไง จะบริหารยังไง วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่า คุณต้องทำอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำนะครับผม ผมจะบอกว่า คุณต้องไปตกปลากับขุดแร่ นะ เพื่ออะไร ปลาที่คุณตก คุณตกได้แค่นี้นะนะ ไอ shell เนี้ย cobblestone กับ turquoise ทำไมต้องเป็นสามอันนี้ ซึ่งผมจะแนะนำว่าให้คุณตก shell ก่อนเลยในช่วงแรกนะ ขุดแร่เนี่ย อันเนี้ยมันขุดยังไงมันก็ได้สุ่มอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณต้องโฟกัสคืออัปเกรด metal upgrading metal นะ เออทำไมถึงต้องเป็น สอง อันนี้ทำไมถึงต้องเป็น shell กับ upgrading metal ข้อนี้ครับ smelting นะ เพื่อมา craft falcon level หนึ่ง ผมจะบอกว่าทำไมต้องเป็น falcon ทำไมคุณถึงไม่ไป craft Oridecon ทำไมถึงไม่ไปทำแบบ enchant เพราะอะไร เพราะ หนึ่ง การอัปเกรดเนี่ย เพิ่ม damage ได้สูงที่สุดเลย นะ เพิ่ม damage ได้สูงที่สุด พอตอนคุณเวล สี่สิบ เนี่ย คุณจะมีเขาเรียกว่าการปลุกพลังเกิดขึ้น ซึ่งค่าอัปเกรดเนี่ยจะทำได้ง่าย และเห็นผลที่สุด นะและราคาถูกที่สุด สรุปก็คือการอัปเกรดเนี่ยคุ้มค่าที่สุด แถมโยกของโยกแบบไปของอื่นสีอื่นได้ด้วย เพราะฉะนั้น คุณกดไปเลยตอนนี้คุณ ถ้าคุณจะอยากพัฒนาอาวุธอะอย่าเพิ่งไปตีบวก อย่าเพิ่งไป enchant คุณอัดอัปเกรดไปอย่างเดียวเลย ให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะ เพราะฉะนั้นคุณเลยต้องมาตกปลากับขุดแร่เพื่อเอา shell กับเพื่อเอา upgrading metal นะครับผม โอเค แล้วถามว่าผมต้องขุดแร่เท่าไหร่ กี่ stamina แล้วผมต้องตกปลาเท่าไหร่ เอ่อคุณควรจะขุดแร่ทั้งหมด พันสองร้อย stamina และตกปลา ตามจำนวนแร่ที่คุณได้หารด้วย สิบ นะ ซึ่ง ผสมผสมกันเนี่ย มันจะไปตกอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อย ถึง พันเก้าร้อย stamina นะ เออ เท่ากับคุณจะมีเศษ stamina เหลือ ร้อย ถึง สองร้อย stamina ซึ่งคุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้ คุณจะเอาไป gardening ก็ได้ เพราะว่าอย่าง quest เปลี่ยนอาชีพ Knight เนี่ย คุณก็ต้องใช้อันนี้ คุณต้องไปเก็บใช่ไหม หรือว่าคุณอาจจะแบบอยากได้เพชรชมพูอย่างเงี้ย คุณก็ไปเก็บไอ้พวก Shattering Shroom Arcane Flower Tart Vine ตรงเนี้ย ไปขายนะครับผม พวกนี้ขายได้นะครับ พวกนี้ขายได้นะ เออ คราวนี้ แล้วจะขุดแร่ยังไงให้มันได้ สองพัน stamina เป๊ะๆเริ่มต้นเลยครับ ให้คุณฝาก คือตอนเริ่มเกมคุณได้ได้จอบโง่ๆมาอันนึงนะคุณจะได้จอบโง่ๆมาอันนึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นจอบรูปเดียวกับอันนี้แต่ไม่ใช่ alloy pickaxe อะแต่เป็นจอบโง่ๆอันนึงอะผมบอกเลยนะคุณทิ้งไปเลยคุณไม่ต้องใช้คุณไปเอาไปฝากคลังเลย แล้วคุณไปซื้ออันนี้มาใช้ Advanced Pickaxe ซื้อมาทั้งหมด สาม อันต่อ สองพัน stamina นะครับผม สามพัน ต่อ สองพัน stamina เอ้ย สาม อันต่อ สองพัน stamina จอบหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย stamina สาม อันเนี่ยมันจะใช้ หนึ่งพันสองร้อย stamina พอดีนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามา test กันเลยดีกว่านะ จริงๆผมทำไปหลายรอบแล้ว แต่อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมว่าเราเริ่มต้นกันที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ stamina นะ เดี๋ยวมาดูว่าผมทำทั้งหมดเนี่ย แล้วมันจะอยู่ใน สองพัน stamina แบบพอดีเป๊ะๆไหมอ่ะ มาลองกันเลยนะ เออ บอกอย่างหนึ่งเวลาคุณขุดเนี่ย ต่อให้คุณขุดเวลไหนก็ตามนะ mining คุณเลเวลอะไรก็ตาม แต่เวลาคุณขุด ให้คุณขุดเลเวลหนึ่ง คือมาขุด always level หนึ่งเท่านั้นนะครับผม ทำไมต้อง always level หนึ่ง always level หนึ่งเนี่ย คุณจะได้แค่ coal ore upgrading metal muspellium badium ilunium orichalcum จะไม่ได้อย่างอื่นเลย ถามว่าทำไมต้องเป็นเลเวลหนึ่ง เพราะคุณต้องใช้ คุณจำเป็นต้องใช้แค่ สี่ ห้า หก อันเนี้ย นึกออกปะคุณต้องใช้แค่นี้ คุณยังไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้พวกไอ้พวกโง่ๆเนี้ยที่จะโผล่ในเลเวลสองอ่ะ แล้วปัญหาคือไอ้ของที่ไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ย มันจะทำให้คุณขุดไอ้อันหลักๆได้น้อยลง ถ้าขุด ถ้าคุณไปขุดแร่เลเวลสองหรือเลเวลสามนะ เออ ให้คุณไปขุดตามเลเวล mining อีกทีนึงอะตอนที่คุณสามารถขุดเลเวลห้าได้นะ เพราะถ้าคุณขุดเลเวลห้าเนี่ย คุณจะได้หินอัปเกรดเลเวลสอง แล้วมันสามารถย่อยนะ เป็นหินอัปเกรดเลเวลหนึ่ง สองอันได้ คุณค่อยไปขุดตอนเลเวลห้าทีเดียว ตอนเนี้ยคุณขุดเลเวลหนึ่งยาวๆเลยครับผมนะ เพราะว่าความแตกต่างมันเนี่ย ผมเคยขุดมาเนี่ย ถ้าขุดเลเวลหนึ่งคุณจะได้ upgrading metal สามร้อยอัน แต่ถ้าคุณไปขุดเลเวลสองเนี่ย คุณขุดได้เหลือแค่สองร้อยอันอะต่างกันร้อยอันนะ เห็นผลมากๆเลยนะครับผมนะ ถ้าเอาไป craft ก็ได้สิบ falcon นะนะครับผม เพราะฉะนั้นเตือนอีกทีนึงจำเป็นมาก ให้คุณขุดเลเวลหนึ่ง ยกเว้นอย่างเดียวคือ mining คุณเลเวลห้า หรือคุณอยากจะ craft อาวุธฟ้า คุณค่อยมาขุดตรงนี้นะครับผมนะแต่เบื้องต้นคุณขุดเลเวลหนึ่งไปก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน หนึ่งพันสองร้อย stamina จะได้ upgrading metal เท่าไหร่นะครับผม อ่า อ่ะตอนนี้ก็ขุดเสร็จแล้วนะครับผมอ่าสามจอบนะ สามจอบ จะสามารถขุดหินเนี้ย หินอัปเกรดนะ ได้ทั้งหมด สามร้อยสิบห้า สามร้อยสิบห้า อันนะครับผม เออ ก็ตกประมาณ สามร้อย อันนั่นแหละ เสีย stamina ไปทั้งหมด ตอนแรกเรามี สามเจ็ดห้าศูนย์ ใช่ป่ะ ตอนนี้เหลือ สองห้าห้าศูนย์ ก็ หนึ่งพันสองร้อย stamina พอดีนะ stamina เออ เห็นป่ะ พอดีกับที่เราตั้งเป้าไว้เป๊ะเลย เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับ จอบหนึ่งจอบ สี่ร้อย stamina นะ โอเค ต่อไปพอเรา ได้แร่ตรงนี้มาเนี่ย เราก็ต้องไปตกปลาใช่ไหมเออ อย่างที่บอกไป เราต้องเอาอันนี้ไปหารสิบกรณีนี้ก็จะคือ สามสิบเอ็ด อัน เราก็ต้องไปตก shell ทั้งหมด สามสิบเอ็ด อัน คำถามก็คือเราจะซื้อเหยื่อเท่าไหร่ ถ้าเราต้องการ shell ทั้งหมด สามสิบเอ็ด อัน ผมแนะนำว่าถ้าคุณต้องการ shell เท่าไหร่ก็ตามเนี่ย คุณให้ซื้อเหยื่อเป็น สอง เท่าจากปริมาณที่คุณต้องการ อย่างกรณีนี้คุณต้องการ shell ทั้งหมด สามสิบเอ็ด อัน คุณก็ต้องไปซื้อเหยื่อที่อัลเบอร์ตาทั้งหมด หกสิบสอง อัน หกสิบสอง อันนะครับผม จริงๆแล้วอัตราการตกของตกปลาทุกชนิดเนี่ย ทุกชนิดเลยนะ อัตราการ drop ของถ้าเราใช้เหยื่อที่มัน recommend ให้เนี่ย มันจะอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วแต่นะครับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ผมจะได้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นั้นที่ไต้หวัน ผมไม่รู้ว่าที่เซิร์ฟไทยได้เท่าไหร่นะครับผม แต่เท่าที่ test test มา เท่าที่แบบลองตกดูในเซิร์ฟไทยอ่ะ เออ มันเป็นปริมาณ มันเป็นปริมาณแบบประมาณนั้นจริงๆ เผื่อเหลือเพื่อขาดก็เลยต้องซื้อเป็น สอง เท่านะครับผม จากเหยื่อที่เราไม่ใช่เหยื่อ จากปลาที่เราต้องการจะตก โอเคครับ แม่งเสียเวลาละ เดี๋ยวผม warp ไปเลยดีกว่านะ อ่ะ อย่างตอนนี้ ผมต้องการเท่าไหร่วะ กี่อันวะ สามสิบเอ็ด อัน เออ ต้องการหอย สามสิบเอ็ด อัน ผมก็ต้องซื้อเหยื่อ หกสิบสอง อัน อ่ะ ดู แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราซื้อเหยื่อ หกสิบสอง อันเนี่ย หายไปไหนวะ อ่ะ อยู่นี่ เออ ผมมีอยู่แล้วอันนึงนะ ซื้อเหยื่อ หกสิบสอง อัน จะตกปลาได้กี่ตัว โอเคครับ ตอนนี้ตกปลาเสร็จแล้วนะ คือเมื่อกี้ผมจะบอกว่าผมกดอัดแล้วเว้ย แต่แม่งอัดไม่ติดนะครับผม เอาเป็นว่าผมเอา shell ตรงนี้นะ สามสิบเอ็ด shell ไปครับ falcon นะครับผม falcon ก็คือเจ้าตัวนี้นะ เออ สามสิบเอ็ด อันนะครับผม ไม่ใช่ สามสาม สามสาม นี่คืออีก สอง อันคือดองอยู่แล้ว แต่ สามสิบเอ็ด อัน อ่า ซึ่ง สามสิบเอ็ด shell เนี่ย จากเหยื่อ หกสิบสอง อันเนี่ย ผมเหลือ ยี่สิบ อันนะครับผม จริงๆก็คือ ถ้าซื้ออ่ะ ถ้าคุณจะซื้อคุณคำนวณประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แบบคูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เข้าไปอะครับผม แต่ว่านี่ผมขี้เกียจ ถ้าพูดตามตรงผมก็เลยซื้อเป็น สอง เท่าไปเลย เพราะเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เดี๋ยวก็ใช้ได้ในอนาคตอยู่ดี ยังไงเราใช้ shell กันยาวๆอยู่แล้วครับผม อ่ะ มาดู stamina สรุปครับผม stamina เนี่ย คุณจะใช้จากการ fishing นะครับผม แล้วก็ใช้จากการหลอม smelting นะครับผม เออ รวมกันเนี่ย process ที่การสร้าง falcon ทั้งหมดนะครับผม อ่า สามสิบเอ็ด อันเนี่ย ตอนนี้ผมมี stamina เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับผม จาก สามเจ็ดห้าศูนย์ นะครับผม ลบ หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ ผมใช้ stamina ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ stamina นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ stamina นะครับผม คุณจะได้ falcon พร้อมกับเคลียร์ stamina ที่มีอยู่ คุณจะเหลือ stamina ประมาณ หกสิบ stamina ใช่ไหม หกสิบ stamina ตรงนี้คุณสามารถเอาไปใช้ในการ เก็บ ไอ้พวกนี้ เก็บดอกไม้อะไรพวกนี้ครับผม เพื่อเอาไป craft หิน enchant หรือไม่คุณอาจจะเอาไปขายก็ได้นะครับผม หรือบางคนเนี่ย คือผมแนะนำนะในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้คุณตกปลาไปก่อน ตก shell ไปขายนะครับผม เพราะอะไร ก่อนอื่นมาดูที่ราคากันก่อน ราคาดอกไม้นะครับผม ราคาดอกไม้ตอนนี้ มันอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม แต่ shell เนี่ย มันอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม เหมือนกัน ปัญหาก็คือดอกไม้เนี่ย คุณใช้ stamina ทั้งหมด ผิดอัน ดอกไม้ใช้ stamina ทั้งหมดในการเก็บ คุณจะได้ชัวร์ๆแน่นอน ไม่เหมือนตกปลาคุณได้ชัวร์ๆแต่คุณใช้ stamina ทั้งหมด ยี่สิบ stamina กับ shell เนี่ย ในการตกหนึ่งครั้ง คุณใช้ สิบ stamina แต่มันไม่ชัวร์ใช่ไหม แต่อย่างที่เราบอกไปโอกาสที่จะตกได้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเทียบกันอ่ะ อัตราการได้หนึ่งหนึ่ง shell อ่ะ คุณใช้ stamina ไม่ถึง ยี่สิบ stamina ด้วยซ้ำ ในราคาที่เท่ากันกับเก็บดอกไม้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณต้องการจะหาเงินเหลือนะครับผม เงินที่เหลือจากการแบบ จากการใช้ stamina หรือ หกสิบ stamina อย่างเงี้ย คุณจะทำอะไรดี ผมแนะนำให้คุณตก shell ไปขายนะครับผม ตก shell ตก cobblestone ตก turquoise แต่ช่วงนี้ shell จะขายดีนะครับผม ตก shell ไปขายครับ คุ้มกว่าเยอะนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปการบริหาร stamina ก็มีเท่านี้นะครับผม อ่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็ ใครสงสัยอะไรเหมือนเดิมนะครับผม สอบถามมาได้นะครับ private chat มาก็ได้ หรือว่าจะถามในกิลด์ก็ได้ แต่ห้ามถามในห้องประกาศนะครับผม ห้องประกาศมีไว้สำหรับประกาศข่าวสารเท่านั้น คุณห้ามพิมพ์ห้ามอะไรทั้งนั้น แอดมินเท่านั้นที่จะเป็นคนตอบได้นะครับผม ก็คือหัวหน้ากิลด์กับรองหัวหน้ากิลด์ นะครับ ส่วนอยากประกาศอยากบอกข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเรื่องกิลด์นะครับผม อันนี้ผมบอกประกาศไปในกิลด์แล้วว่าใครไม่เข้ารายกลุ่ม ขออนุญาตเตะออกกิลด์นะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเลยกิลด์เนี่ยมีตั้ง ห้าสิบห้า คนนะครับผม แล้วถ้าพูดกันตามตรงผมต้องจัดตี้ให้คนประมาณ ห้าสิบ กว่าคนในการลงแบบ Endless Tower รวมถึงในอนาคตเนี่ยจะมี Guild War กับ เค วี เอ็ม ใช่ไหม ผมต้องจัดตี้ให้คนทั้งหมด ห้าสิบห้า คนในการทำกิจกรรม นะครับผม ซึ่ง ถ้าคุณไม่เข้ารายกลุ่ม คุณไม่มี ส่วนร่วมอะไรเลยที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มี contact กันนอกเกมที่สามารถแบบตามตัวมาได้อะมันก็ร่วมกิจกรรมไม่ได้ คนที่ลำบากก็คือเพื่อนๆคนที่เหลือๆที่แบบไม่สามารถหารกันได้ลงตัว ว่าแบบเป็นเป็นเศษคนออกมาจากหนึ่งปาร์ตี้อะ แล้วก็ ผมรู้สึกว่า ในการเล่นเกมที่สนุกอะ่ะ คืออย่างที่บอกไปว่าผมต้องการให้กิลด์นี้เล่นกันแบบชิลๆใช่ไหม เอ่อผมคิดว่าการเล่นเกมให้สนุกเนี่ย การมีปาร์ตี้ การมี contact อะไรกันเนี้ย มันก็สำคัญเหมือนกัน คุณจะพัฒนาตัวละครยังไง ผมไม่ว่าเลยครับ ผมจะช้าจะเร็วยังไง ผมไม่เคยว่า แต่ขออย่างเดียวคือ เอ่อขอหลายอย่างเลยแหละ เอาจริงๆหนึ่งคือเรื่อง บริจาคนะครับผม บริจาคทุกวันวันละ หก ครั้งขึ้นไปนะครับผม รวมสัปดาห์ละสี่สิบสองครั้งขึ้นไปนะครับผม ถ้าบริจาคไม่ถึงก็ขออนุญาตเตะจริงๆครับ เพราะว่า คุณเข้ามาในกิลด์อ่ะ การบริจาคมันให้อะไรคุณบ้าง มันให้แต้มกิลด์มันให้อะไรทุกอย่างเลย คือนี่คือสิ่งที่คุณได้รับจากกิลด์ผมจัดตี้ให้ผมทำอะไรให้ทุกอย่างนะครับผม แต่ คุณกลับไม่เหมือนแบบ ไม่ตอบแทนมันอะโดยการที่คุณไม่บริจาคเลยอย่างเงี้ย ซึ่งแต้มกิลด์เนี่ยครับผม เห็นตรงนี้ไหมครับ การ up level guild ในการที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมต่อไปได้ อย่างเช่น Otherworld Gate Guild Pass อะไรพวกเนี้ย มันต้องใช้ guild level สอง ซึ่ง มันต้องเป็นมันจะพัฒนาได้จาก guild fund นะครับ ซึ่งมาจากการบริจาคหนึ่งบริจาคได้แค่ ห้าสิบ แต้มเองอะ คือถ้าทุกคนไม่ช่วยกันอะผมก็ผมก็คงไม่ไหวเหมือนกัน แล้วแบบตามตัวก็ยาก ผมทักไปแบบเรียงตัวใน private chat ก็ไม่ตอบนะครับผม ผมก็เลยสร้างระบบ ไลน์ ขึ้นมานะครับ ในการทำกิจกรรมในการบริจาคหรือการประกาศอะไรต่างๆนะครับผม ประกาศไว้ณที่นี้เลยว่าใครไม่เข้าร่วมไลน์นะครับ ต้องขออนุญาตเตะออกจากกิลด์นะครับผมขออนุญาตคัดออกนะครับ แล้วให้คนที่เขาพร้อมที่จะแบบติดต่อกันภายในไลน์เออแบบมีกลุ่มไลน์มี Discord อะไรพวกนี้เข้ามาแทนนะครับผม ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สงสัยตรงไหนสอบถามก็ได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ